เรานำเสนอรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ ท่านใดที่มองหาเข้าไร่เข้าสวนกันอยู่นะคะ ต้องการรถ Mitsubishi Strada นะคะ ไปแต่งซิ่งแต่งหล่อกันนะคะ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์ห้า ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ สีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ จะมีตำหนิมีซีดมีตำหนิอะไรแบบนี้นะคะ ก็เน้นตามสภาพกันไปค่ะ คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ ช่วงล่างดี สีดูสวย แอร์เย็น พวงมาลัยเพาเวอร์ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ มีเครื่องเสียงด้วยค่ะ ภายในตามสภาพเลยนะคะทุกท่าน รถเน้นตามสภาพนะคะ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท ถูกใจนัดดูรถตัวจริงค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามช่องทางการติดต่อใต้คลิป แต่อย่าลืมนะคะ ควรเดินทางไปดูรถด้วยตนเองดีที่สุดนะคะ แอดมินเองก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมเท่านั้น หากถูกใจติดต่อผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ